สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านนะฮะมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB ห้าร้อย X นะฮะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง รถใช้หลักเดือนเลขไมล์พันกว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับออปชั่นแบบ full option แบบนี้ รถคันนี้พี่ตีขายแพงนะครับ แต่ว่าคันนี้ติดจองแล้วนะฮะ จะสวยแค่ไหน หนึ่งพัน แท้ไหม มาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ อ่ะ เปิดให้ดูเลย เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน นี่ครับ นี่มีบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วย กุญแจให้มาครบ สอง ดอกจนถึงกุญแจปี๊บด้านข้างด้านหลังนะฮะ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมไม่มีรอย คันนี้ได้ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ จากโมโตโวฟด้วยนะฮะ เป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ เพิ่มองศาในการขับขี่ เพื่อให้เข้าถึงกับตัวผู้ขับขี่ได้ดีมากขึ้นครับ control ง่ายขึ้นนะ นี่ประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับหนึ่งมือเบรกนะครับเป็นแบบก้านเหรียญนี่ฝาเป็นกระปุกมันเบรกนะครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนเลยครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางชุดสีถังเดิมครับไม่มีบุบรักยิ้มฝาถังสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเห็นไหมฮะเบาะนั่งเดิมครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มาพร้อมกับปี๊บจากจินโนโก้นะครับสามใบพร้อมกับ rack ตรงรุ่นแบบนี้เลยครับแข็งแรงมากๆด้านหน้าครับยังคงเป็นชิวหน้าเดิมใสๆแบบนี้เลยครับนี่ไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี สวยใสไม่มีรอยหินบ่งบอกถึงอายุการใช้งาน ไฟสปอตไลท์คู่หน้าก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะกระบอกโช้คสวยไม่มีรอยกระแทกด้านหน้าด้านข้างบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้นะครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าดูเลยครับเป็นแค่รอยจริงๆเห็นไหมฮะในรุ่นตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดิสหน้าคู่แล้วนะครับเห็นไหมฮะนะซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็นี่ครับโช้คหน้าเป็นแบบ upside down กระบอกโช้คสวยนะฮะ ไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์หน้าเดิมครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะแล้วก็กาดหม้อน้ำแต่งนะฮะคันนี้กาดหม้อน้ำแต่งอ่าคอท่อครับดูเลยฮะโอ้โหขาวใสเหมือนใหม่สภาพป้ายแดงคันนี้ได้นี่แต่แต่งด้วยนะครับไม่พอครับมีชุด crash bar จาก DINOCO มาให้ด้วยครับทั้งบนและล่างเลยนะฮะฝาวาล์วเดิมสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับสีเครื่องสวยแข้งเครื่องสวยครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะอ่าเห็นไหมครับพักเท้าเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอนะเห็นไหม คันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อย อัตราติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มรอยเฉือนกระแทกด้านข้างเลยนะครับหัวน็อตใหม่ขาวใสทุกตัวจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ตัวขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะสีเดิมครับยางหลังเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรแท้แน่นอนคันนี้ครับไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับ ไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงรถคันนี้ไม่เคยแม้กระทั่งล้มแปะเลยครับผมมาฝั่งซ้ายมา ฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆเห็นไหมครับขาวใสใสยันน็อตนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีบุบเฉือนกระแทกสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ นะนะฮะมาดูพักเท้าก่อนพักเท้าเดิมนะครับฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะฮะก็นี่ขาตั้งคู่ก็มีมาให้นะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแม้กระทั่ง crash bar นะฮะดูกันได้เลยครับ fairing สวยทุกจุด นะครับไม่มีรอยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูใกล้ๆนะฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายอ่าอ่าแห้งๆใสๆครับตาตาตา Thundersuperbike พระรามห้าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินครับ นี่จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมเอาละครับ สวยใสแบบนี้พี่ตีขายเท่าไหร่ครับผมมาดูราคากันดีกว่านี่ครับตัวใหม่ล่าสุด นะดิสเบรกหน้าคู่นะฮะนี่เลยครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่คันนี้ติดจองไปแล้วนะฮะใครหาอยู่สำหรับชมนี้รุ่นนี้ติดตามชมนะครับที่หน้าแฟนเพจหน้าเว็บไซต์หน้า YouTube หน้า TikTok นะฮะจากทางร้านเราได้ครับเรามีรถเข้าใหม่ทุกวันขายออกทุกวันติดจองทุกวันนะเอาเป็นว่าใครหารถมือสองครับสภาพดีคุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้พร้อมบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจต้องมาที่นี่ครับ Thundersuperbike พระรามห้ารับประกันครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ